ไปแล้วครับเดี๋ยวเราตามเจ้าคูโบต้าครับฮะ ด้านหน้าเราโน่นก็ ลงบ่อไปแล้วครับนะ Cat สามสองสาม G C ฮะ ออกมายังไม่ถึงเดือนเลยครับก็ลงงานกันตั้งแต่ช่วงเช้าครับ เอาครับเดินไปไหนฮะ คงจะไม่ลงบ่อนะครับ เข้าสวนครับ เปิดร่องน้ำฮะ ก็ โทนครับเดี๋ยวเราลงไปดูพระเอกของงานเลยครับ นี่เหน่งเมืองแกลงก็มาถึงตั้งแต่ เพิ่งเพิ่งมาถึงครับเก้าโมงนะครับ รถเขาก็ลงงานไปแล้วฮะ โอ้วันนี้ลืม เอาเสื้อแขนยาวมาด้วยครับ อยู่ข้างหน้าเรานู่นฮะ Cat สามสองสาม G C ครับ แต่ถ้าบอกชื่อไม่ถูกนี่ก็คงจะ ทำรีวิว รถไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปอีกมุมครับวันนี้ย้อนแสงฮะ อ่าโอเคครับมาอีกมุมครับได้ร่มไม้ด้วยฮะ นี่ก็เป็นบ่อเก่านะครับบ่อเก่าแล้วก็ขยายครับ นี่ก็เดี๋ยวก็โกยนะครับ ดินก้นบ่อนะฮะโกยขึ้นด้านบนครับ เดี๋ยวก็ ฝั่งนี้ฮะ ปรับพื้นที่ครับ ปรับพื้นที่ให้ลดลงครับวิ่งลงครับ ตัว ชันเหมือนเดิมครับสูงชันเหมือนเดิมฮะ เหมือนกับบ่อที่แล้วฮะที่สถานี เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ฮะ งัดครับงัด บ่อนี้ก็ ด้านล่างนี่ครับก็เป็นหินแบบนี้ฮะ ถ้าเจอหินใหญ่ครับเป็นหินใหญ่หินดานครับ ก็ต้องใช้หัวแยกครับตัว ลายแยกครับมากระแทกครับ แต่ว่าลักษณะแบบนี้ครับก็น่าจะขูดลงไปเรื่อยๆครับ นี่ก็บริเวณครับ เดี๋ยวให้ชมบริเวณบ้างฮะ ที่ปรับ ทำสวนครับเนี่ยฮะวางใหญ่เลยครับ ฝั่งนี้มีน้ำแล้วครับนะ น้ำออกนะฮะ ฝั่งโน้นก็เป็นสันเขาครับนะฮะ ด้านหน้าเราด้านบนนู่นครับก็กำลังเดินอยู่ครับตอกแตกตอกแตกตอกแตกอยู่นะฮะ ส่วนโน้นก็ รุ่นเปิดประทุนครับนะ <laughs> แต่เมื่อกี้คุยกับพี่เขาถามว่าร้อนไหมฮะโอ้โหสุดยอดครับก็ แดดเปรี้ยงเลยครับ ถ้ามีแอร์ก็น่าจะดีครับนะฮะ ถ้าเป็นห้องกระจกนะฮะ เพราะว่าบ้านเราอากาศ ค่อนข้างร้อนครับนะ รุ่นเปิดประทุนแบบนี้ก็ ทำงานก็หน้าดำคล้ำเครียดหน่อยฮะ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสาม ครับคูโบต้าฮะนะครับเขาก็ จะไปปรับร่องครับทำร่องปรับพื้นที่ครับเนี่ยในแปลงเนี่ยครับที่เห็นด้านหน้าเราเนี่ยฮะ ไปโน่นนะครับ อันนี้ด้านหน้าเราโน่นก็ สองคันครับ มารออยู่ฮะ เพื่อถ่ายดินครับถ่ายดินก้นบ่อเนี่ยครับ ขึ้นไป ไว้ปากบ่อฮะ อันนี้ก็ อันนี้ ก็ไม่หนักครับไม่หนักเท่าไหร่ฮะมันหินลักษณะแบบนี้ครับ ขูดไปเรื่อยๆครับนะ ขยันขูดแล้วครับ บ่อลักษณะแบบนี้ครับก็ต้อง อันนี้มันต้องแต่งนะครับต้องแต่งให้ slope ไปครับ slope ยิ่งเยอะยิ่งดีครับเนี่ยฮะ เพราะว่าถ้าไม่แต่ง slope แล้วครับถ้าเป็นแนวตั้งนะครับ ลักษณะดินแบบนี้ครับขอบบ่อเนี่ย มันจะเป็นดินมันปูครับ ดินเหนียวดินมันปูครับข้างบนก็ จะ ร่วนปนทรายครับ ที่สังเกตดูอยู่ขอบบ่อเนี่ยครับ ลักษณะบ่อแบบนี้ก็ จะ แนวดิ่งไม่ได้ครับแนวดิ่งนี่ก็ เวลาฝนตกครับฝนตกมา เราน้ำนะครับน้ำจะไหลมันจะเซาะฮะเซาะขอบบ่อครับ มันก็จะ พังถล่มแบบนู้นเลยฮะ แบบฝั่งนู้นเลยฮะนะครับ แบบนั้นนะฮะ ต้องต้องแต่งครับต้องทำแนวครับแนวดึงดึงครับดึงหน้าดินลงมาครับดึงแนว slope นะฮะ เพื่อ ไม่ให้ ดินถล่มนะครับนะบ่อถล่มฮะ เป็นแบบนั้นนะอย่างนี้ก็ไม่เหลือครับที่เห็นนะครับ เดี๋ยวฝนตกมาก็ยังไงก็พังอีกเหมือนเดิมครับนะ ต้องดึงครับ นี่ก็เริ่มมีน้ำครับน้ำเล็กๆน้อยๆฮะ น้ำให้ไหลลงครับ มีไหลลงไปนู่นนะครับ ก็ มีสวนมีต้นทุเรียนอยู่ครับประมาณสิบกว่าต้นครับ ก็น่าจะใช้น้ำบ่อเนี้ยครับนะฮะ แต่ตอนนี้น้ำไม่พอใช้ครับก็ต้องขยายให้กว้าง ลึกลงมาอีกครับ ขูดง่ายขูดสบายครับนะ กับ Cat สามสองสาม G C ครับ ออกมาได้ไม่ถึงเดือนนะ อากาศร้อนมากเลยครับ ยังเพิ่งจะเก้าโมงเองครับเก้าโมงมาถึงสิบโมงนะฮะ ผมเหน่งเมืองแกงเที่ยวทั่วไทยก็จบกับ Cat ก่อนครับ Cat สามสองสาม G C ฮะ ท้ายนี้เหน่งเมืองแกงเที่ยวทั่วไทยก็ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามแล้วก็มีคอมเมนต์ คอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆครับนะก็ จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับนะตอบเร็วบ้างช้าบ้างครับ เพราะว่าบางทีก็ติดงานครับติดงานอยู่หลายหลายอย่างครับนะ ก็ตอบครับแต่ก็ตอบนะครับเข้ามาตอบทุกท่านนะครับ ให้มีคอมเมนต์เข้ามาครับยิ่งเยอะก็ยิ่งดีครับนะ สิ่งไหนตอบได้ก็จะตอบครับ สิ่งไหนตอบไม่ได้ก็ต้องไป ค้นคว้าหาความรู้ก่อนครับ นะถ้าได้ความรู้เมื่อไรได้คำตอบเมื่อไรก็ จะมาตอบให้พี่น้อง กันนะครับ ผมท้ายนี้เหน่งเมืองแกงก็ให้พี่น้องฮะ ร่ำรวยเงินทองทำงานกันปลอดภัยนะครับฮะ มั่งมีสีสุขครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ก็ฝากหน่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ